นายภิญโญ หอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหลพร้อมคณะผู้บริหาร นายสำเริงเดชบุญ รองนายก นายมงคลบุญสังเลขานุการนายก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกันรับมอบอาหารแห้งประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องและขนมปัง จากกรมศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังจำนวน 120 ชุด โดยการประสานรับบริจาคจากนายวิชิต ชาญชัยยุทธศักดิ์และนายปรเมศประกอบธรรม สจ.อำเภอบางละมุง มีนายถวัลย์รอดจิตผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง นายประจักษ์จันทิมผู้อำนวยการส่วนควบคุมศุลกากรพร้อมเจ้าหน้าที่ผู้นำมอบเพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19
ครับขาไว้ก่อนนะครับ1 2 3
ชาวตำบลหนองปลาไหลนะครับ โดยผ่านทางเทศบาลตำบลหนองปลาไหลนะครับโดยคณะผู้บริหารท่านข้าราชการ เจ้าที่ส่วนของตำบลหนองปลาไหลเทศบาลตำบลหนองปลาไหลท่านนะครับก็มีความยินดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังของเรานะครับ ที่นำโดยท่านผอ.ถวัลย์รอดจิตนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังนะครับท่านผอ.ประจักษ์จันทิมนะครับท่านผู้อำนวยการ ส่วนควบคุมทางศุลกากรนะครับที่ท่านและคณะนะครับได้ มีความเมตตาแล้วก็นำเอา เครื่องอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ที่ได้เตรียมมาให้ชาวตำบลหนองปลาไหลเพื่อบำบัดเยียวยานะครับดูแลพี่น้องประชาชนที่ติดโควิดและผู้กลุ่มเสี่ยงและผู้เดือดร้อนของชาวตำบลหนองปลาไหล ก็ขอพวกเรานะครับในนามของตำบลหนองปลาไหลขอขอบพระคุณ ท่านผอ.ทั้งสองมากครับรวมทั้งทีมงานที่ของกรมศุลกากรทุกท่านนะครับที่มาช่วยเหลือเราในวันนี้ครับผม ครับ